ครับเริ่มแล้วครับพี่น้องอาทิตย์ที่2ครับ อึ่งไข่นะครับสำหรับชุด เปิดหัวคลิปนี่3หน่วย3ยืนครับ14แผ่นครับ ระหว่างที่แม่ขนมจีนครับทางนี่สายมือสุดครับ
มัน
สั้นบ่น้อพี่น้องทางมันมีก็ได้
เต็มระบบมัน
เอาสั้นจังหน่อยครับบ่เป็นหยังครับสั้นสู่ครับพี่น้องครับ อันนี้ก็สร้างแป๊กครับพี่น้องครับ สร้างแป๊กก็ กำลังใส่น้ำมันครับพี่น้องครับ หน่วยที่3นี่ก็สิเป็นทางค่าย สวนเก่าๆครับพี่น้องครับสวนเก่าๆมาเต็มรอยมาครับพี่นี่
เอาเวลาดิ
สวนเก่าๆครับสร้างวัดครับทางคุณ
จอยจับเวลาบ่จอย
เวลามีอยู่เวลามีเขาจับอยู่
เออโอเคโอเค
สร้างวัดระวังนาฬิกาเด้อสร้างวัดได้อู้โทรศัพท์เด้อของตัววันนี้
เป็นกรรมการเฮาเดี๋ยว พูดแล้วว่าเบิ่งไงวงไงเฮามา
เอากับสร้างวัดกัน
จังได๋เบิ่งนำกันมื้อ
มารวมนะครับวันนี้ครับเบื้องตอนจูดครับผม
กินไข่อึ่งกัน
ครับสิจูดแล้วครับ อึ่งไข่นะครับ4หน่วย14แผ่นครับเนี่ย จุดแล้วครับจุดแล้ว จุดแล้วครับจุดแล้ว เอา สวนเก่าๆนำไปก่อนครับปล่อยไปก่อนครับสวนเก่าๆ เอาสวนเก่าๆ
ไม่แล้วม้อยหนึ่งเฮียแล้วบัด
ของเฮาคือแหมแห้ง
ไม่ไปกันลูกหนึ่งแล้วครับ
สร้างวัดน้ำที่ตอนนี้
ไม่ไป
แม่นบ่สร้างวัดน้ำบ่
กำลังแล่นครับ
สร้างวัดน้ำครับผู้เดียวนี้ครับ
สร้างจอย
บ่มีดับบ่มีดับครับ
เวลาอยู่หุ่นเวลาน้ำอัน
สูงก็มั่วละ
ของสร้างวัด เบียดเลยของสร้างวัด
ไฟแห้งครับ
เอาพี่แม่ขนมจีนบางกลางครับพี่น้องครับ
หัวได้กินหัวได้กิน
เอาซูมเมืองไก่ครับพี่น้องโอ้ยมันไก่วะได้พวกมังกัน
มาลงไปมาลงไป
เอา
เอาสวยสวยสวย
มือบางแรกอีกมือบางแรก
โอ้ยมันก็สิไป
บางแรกต่อหาเสีย
ระวังตกหลุมอากาศบางเทิงไปหนึ่งหนีแล้ว
บางแรกต่อ3-2
ต่อ3-2ไปเริ่มหนีแล้ว
3-2 3-2เร็ว
เกียดดีไป
ทางวัดน้ำคางครับเดี๋ยวนี้ครับขนมจีนมีแม็กอยู่กลางครับ สวนเก่าๆก็ อยู่สุดท้ายหมู่นี่ครับ แล้วก็สร้างแป๊กใหม่ลงแล้วครับพี่น้องครับ นาทีเครื่องพันไปครับพี่น้องครับ เบิ่งผมซูมเบิ่งกันนะมันได้บ่ เอา สร้างวัดมีอาการครับพี่น้องครับสร้างวัดมีอาการครับ เอาสร้างวัดใหม่แล้วครับพี่น้องครับ สร้างวัดใหม่แล้วครับ สร้างวัดใหม่แล้วพี่น้องครับขนมจีนแม็กเป็นผู้นำครับเดี๋ยวนี้ครับ โอ้ ถือล้มบนครับพี่น้องครับนี่แหละครับ กระดานเอาไฟบ่แน่บ่นอนครับพี่น้องครับ ซูมได้ครับพี่น้องครับสองหน่วยแล้วนี่ซูมเบิ่งไกลเอา2 นาที 20 วิครับพี่น้องครับแต่เบิ่งขนมจีนที่แม่ที่ไปถือล้มหัวบนสิเป็นคือกันกับสร้างวัดบ่ครับ เอา ห่างหลายครับพี่น้องครับสวนเก่าๆครับขนมจีนพี่แม่ครับที่เหลืออยู่ครับ10 ปีสุดท้ายครับ นับถอยหลังครับพี่น้องครับ หมดเวลาครับขนมจีนพี่แม็กกินไปครับสำหรับอึ้งไข่คู่นี้รอบส้มคู่ต่อไปครับพี่น้องครับ เอาครับนี่ คู่สองเป็นสามนอนครับ ขนมจีนพี่แม็กสิแก้มือครับ หลังจากอาทิตย์ว่างหันแพ้ไปครับ
บ่ได้เลยอีบ่ข่อยใช่มันหรอว่าได้
เอา ทางนี้ก็สิเป็น
บ่พี่บ่เจ้าบ่ให้ข่อยจับพอน้ำเลย พอมาข่อยจับเอง
อันนี้ค่ายมีเสียท้องปลอมครับนี่ครับนี่ครับ
ปลอมช่องปลอม
ค่ายมีเสียท้องปลอมเด้อนี่ค่ายนี่
เหลืองปลอมท้อง เพราะแม่ไข่นุ่มดิจิตอล
มีเสียท้องปลอมครับ มีเสียท้องปลอมเด้อค่ายนี่ครับสู่ครับระหว่าง ขนมจีนพี่มอกพี่แม็ก เอาใส่น้ำมันอยู่ครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องเบิ่งกันนะเพิ่นใส่น้ำมันยังไง
บ่เลยต่อบ่เลยต่อ
ใส่พี่น้องครับเคยเห็นบ่นี่ นั่นเพิ่นเอาขวดเอ็มร้อย เที่ยงกันเด้อพี่น้องเด้อเอา สำหรับผู้ที่บ่เคยเห็นเด้อ เอาเบิ่งตอนจุดครับพี่น้องครับ นะครับ สามนอนครับคุณนี่ครับ4 นาทีครับระหว่าง แม่ขนมจีนครับมีเสียท้องปลอมครับ มีเสียท้องปลอมขวามือครับพี่น้องครับขนมจีนเมียใส่มือแอลเขียวนี่ครับ เอา ถึงเป็นน้อยแล้วครับพี่น้องครับ มีเสียท้องปลอมกับไปก่อนครับพี่น้องครับ เอา ขนมจีนแม่ก็ น้ำก้นไปครับ เอา ขนมจีนพี่แม่ก็ น้ำก้นไปครับพี่น้องครับ มีเสียท้องปลอมเริ่มมีอาการครับพี่น้องครับอยากเสียทีหนึ่งครับพี่น้องครับ เอา ขนมใหม่แล้วครับมีเสียท้องปลอมใหม่ครับพี่ขนมจีนแม่กินไหมครับสำหรับคู่นี้ครับ เบิ้งคู่ต่อไปครับพี่น้องครับ คู่นี้เป็นปากสองครับ
เบิ่งน้ำกัน
ภาคสอง ซ่างแป๊กครับ สีสมเด็จ สีแก่ครับพี่น้องครับ เอา เอฟซีสีสมเด็จครับเนี่ย เบิ่ง เชียร์เอาครับ กับหนุ่มสวนเก่าๆครับ สวนเก่าๆ ซื่อเดี๋ยว โอ้ย หลง ขอโทษ
บ้านสวนเก่าๆครับ
สวนเก่าๆ หนุ่มสวนเก่าๆ
บ้านสวนเก่าๆ
โอ้ บ้านสวน โอ้ย เงา
ผมมีเก้าดินาฬิกา
แม่น แม่นตัว รับเชิญแล้วก็จบคลิปตัว อ้าว รอชมตอนจุดครับ จุดแล้วครับ ปากสองนะครับนี่ จุดแล้วครับ สองเสา ซ่างแป๊กครับ บ้านสวนเก่าๆครับ ซ่างแป๊กปล่อยไปก่อนครับพี่น้องครับ นาที 20 วิครับผม เอา เอา บ้านสวนเก่าๆขึ้นไปก่อนครับ ซ่างแป๊กก็นำก้นไปครับพี่น้องครับ
มือถึงครับ มือถึงครับ มือถึง 1,000 ครับ มือได้ก่อน มือได้ครับ มือดวงถึงครับ เจ้าบ่าวครับ จะมาเลี้ยงเอา เอา 100 หนึ่งซะ โอเค 200 เอาเพื่อน เออ เอาสอง เป็นสอง เป็นสอง
แต่เมื่อลาง
ไม่แดงก็ปล่อยเพื่อนเลยนะ
แต่เมื่อลาง 20
พี่น้องครับ บ้านสวนนำห่างครับพี่น้องครับเดี๋ยวนี้
แอบแซบแล้วก็
เอา
เอาเลย
เอา บ้านสวน
ไป
แล่นมาครับ
ลงไปแล้ว
1 นาทีผ่านครับพี่น้องครับ
เอาอีก 300 หนีไป ก็แบ่งแน่ 100 ก็
เอา เอา เอา
มือนี้แน่ หนีแน่ หมูลงไปบ้านนี่ หมูลงไป
3-2 ก็ 3-2 ก็
ถือหัวลงแม่ หมูแม่
บ้านสวนนำห่างครับพี่น้องครับ บ้านสวนกินไปครับพี่น้องครับ สำหรับปากสองคู่นี้ครับ เบิ่งคู่ต่อไปครับ
บอก
คนแรกก็บอกเด้อ คนแรกก็เลยเด้อครับ พร้อมหมดไหมครับ ไฟแช็ก ไฟแช็กเด้อ พร้อมไป พร้อมไป ไฟแช็กครับ หนึ่ง สอง สาม จุด จุด
เอาครับพี่น้องครับของซ่างจ่อยอยู่กลางนี่ครับพี่น้องครับ ของซ่างจ่อยอยู่กลางครับพี่น้องครับ เอา ของผู้ใดเทิงของผู้ใดเทิง
ของอยู่เทิงนี่
ของเขาอยู่เทิงหมู่เตะ
แม่นแม่น
เอาคู่ตาเอาคู่ตาเอายันไปเอาคู่ตา
ของซ่างจ่อยอยู่เทิงครับขอโทษขออภัยครับที่ว่า กลางครับ
ไป
เอาของซ่างจ่อยอยู่เทิงครับพี่น้องครับ โอ้มือสั่นพี่น้องเลย
อยู่กลาง
เอาของเฮาอยู่กลางเตะ
แม่ครับของเขาอยู่กลาง
โอ้ยพลิกไปพลิกมาอยู่เอาของซ่างจ่อยอยู่กลางวันนี้ บอกพี่น้องสองเที่ยผิดแล้วนี่ ของผู้ใดอยู่เทิงของผู้ใดอยู่เทิง
เสียบ
ของไผอยู่เทิง
ของสร้างวัด
โอ้ซ่างวัดอยู่เทิงครับพี่น้องครับ
เสียบ เสียบ
ที่ยี่พัน
ที่20 วิผ่านไปครับพี่น้องครับ
นาที4ครับ
ซูมสุดเลยเด้อพี่น้องครับซ่างจ่อยอยู่กลางครับซ่างวัดน้ำห่างครับนี่นะครับ
ลงไปแล้วลงไป เรียบร้อย
ที่เขา2 นาทีเด้อ
เอาโอ้ยห่างพี่น้องเอ้ยซ่างวัดน้ำห่างเลย
2 นาทีผ่านครับ2 นาที1 นาทีหนึ่ง
เอาขยับไปขยับไป โอ้ห่างเลยพี่น้อง
เอา ไปเอา
50 วิสุดท้าย
หาที่สุดท้าย นี่แล้วจะเสียบ เสียบแบบได้แค่นั้น
เอา ห่างเลยพี่น้องครับซ่างวัดนิ่งแห้งบัดนี้
30
30 วิครับ
30 วิครับโอ้บ่เห็นโค้มพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยซ่างวัดน้ำห่างเลยครับเดี๋ยวนี้ครับ
10 วิสุดท้าย
ซ่างวัดน้ำห่างครับพี่น้องครับ
เอาครับที่เขา10 วิสุดท้ายครับ
10 วิสุดท้ายครับพี่น้องครับ
5 4 3 2 1 0
เอาซ่างวัดกินไปครับสำหรับอึ้งคู่นี้ครับเบิ่งคู่ต่อไปครับพี่น้องครับ
มาช่วยครับ แขนด้วย เปียกแล้วเนาะ แม่ เบาเยอะเถิน มันสิเตะแก้วน้ำอยู่เรื่องรถ
ใต้บินมันบางโพด
เห็นปะ อันนี้ก็บ่ออก
เครื่องมันตะเกียบ
การขับซาเล้ง
เนี่ย เครื่องพอดีไหม เครื่องของเครื่องไหม เข้าใจบ่นี่ คันแม่นนั่นก็เพียงเงี้ยงนึง เงี้ยงนึงเนี่ย เข้าใจบ่นี่ เออ บ่แม่นเครื่อง
เอาก็เครื่องสามก่อน เครื่องแรกก็เครื่อง
เออ ก็เครื่อง แล้วก็เครื่อง
เครื่องสามก่อน เครื่องสองก็ได้นะ
ทางนี้หมดแล้วครับ
หมดแล้วครับ
สูงหมดแล้ว
เอาไป
คู่ต่อสู้ฝั่งนี้เป็นยังไงเนาะ
ลงเข้า
กันบากหน่อยมันก็ดีแล้ว บ่เปลืองเงินเนาะ
ใส่ไงนี่ ส่วนเดียวอะ
อันนั้นหอบเอา หอบเอา
กินกันเร็วหอบนี่
หายาก
เขาจะขึ้นหน่อย
เขาไหนปะ โอ้ เขาไหนปะ
เขามันยุ่งไปเลย อ้าว ก็ดีล่ะเนี่ย
โอ้ ผีไฟใจ
เราคนธรรมดาสิจุดกันเนาะ ว่ามันว่าคนเมา
ผีไฟใจมันว่ะ
กด
เอามาผมลงครับ ความลง
10 บาท เดี๋ยวไปขีดนั่นก่อน
เอาล้วน 10 บาท เอาทำแม่
เดี๋ยวไปขีดบ่ทันมีบ่
ผมใส่หัวดอกแดง 10 บาท 10 บาท 10 บาท
เอาครับ เช็คไฟแช็ก เช็คไฟแช็ก เอา หนึ่ง สอง สาม จุดครับ
ไฟดี
แต่ว่าบางนั้นก็กินเรา
รอบนั้นรอบกินแล้วรอบ
เสมอนี้ เสมอนี้
รอบนี้คือรอบนี้
ไปแล้ว
รอบนี้คือรอบนั้นอยู่
ตักละ
ลมหัวขุนนะครับ ลมหัวขุนนะครับ ระวังลมหัวขุน
เอาครับ ซ่างจ่อยอยู่บนครับพี่น้องครับ
นาที 20
นาที 20 วิแล้วครับ สำหรับคู่นี้
ไปล่ะ ไป ไป ไป
เอา
จ่อย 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 กินนี่ กินนี่
เสียบไปบาดนี้ เสียบไป อย่าไว้อีกเด้อ บ่ให้ไว้เด้ ไฟมันดีอยู่ ไฟเจ้า
เรียบร้อยละ
ซ่างจ่อยอยู่ล่างครับพี่น้องครับ
4,000 ครับ 4,000
หยิบไปแล้ว หยิบไปเฮ้า บ่ขึ้นเลยครับพี่น้องครับของซ่างจ่อย
50ครับ50 มันหมูถึงลงเปลี่ยนเด้อลงเปลี่ยน
เอา
ที่เขา1 นาทีครับที่เขา1 นาที
ห้างหลายพี่น้องครับ
เอา เช็ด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  นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นว่าน่ะเบิ้งดีๆแม่ นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นว่าเห็นว่า
หมดแล้วเขาหมดแล้วเขาหมดแล้ว
10 วิสุดท้าย10 วิสุดท้าย
เขาหมดแล้วเขาหมดแล้ว
ไปไปไป
ทันบอล10 วิสุดท้ายครับ3 2 1
เสียบ่ท่านพี่น้องครับแพ้ครับซ่างจ่อยฝากสองคนนี่เบิ่งกูต่อไปครับนี่สามนอนก็ คู่ที่สองในรายการสามนอน อันนี้เป็นขนมจีนที่แม่เกลือครับ
มานี่ก็มา
มัน
สองครับ
ทางนี้ก็สิเป็น
เขายังสิซื้อวันว่ากันแล้วมันจะไหลไป
ต้องปลอมมีเสียครับนี่
เขาก็บอกได้อยู่ทั้งบอกทั้งสกิด
ใส่น้ำมันครับ
เป็นบ้านไป
เอา
เป็นบ้านน้ำมันหน่อยปึ๊ด
เดี๋ยว
ใส่น้ำมันอยู่ครับหัวใจล่อคำแล้ว
ใส่เอาใส่เอา
เดี๋ยวคำแล้วคำแล้ว
ไปสกิด
4 นาทีนะครับคู่นี้ เอารับชมเบื้องตอนจุดครับ เอาจุดแล้วครับพี่น้องครับ สามนอนคู่นี่4 นาทีครับพี่น้องครับ ระวังสมขวามือนี่ของขนมจีนพี่แม็ก เขียวใส่มือของ
เอาเดี๋ยว
ของปลอมมีเสียครับทางนั้นครับเขียวเขียวครับ
เอาเช็คไปครับเช็คไป
เอาเดี๋ยวไป
เอา ที่จุดแล้วครับ
เอาครับ 1 2 3จุด
จุดแล้วครับ จุดแล้วครับจุดแล้ว4 นาทีนะครับคู่นี้ครับ
4 นาที ไปเลย
เอาไปก่อนแล้วครับ ขนมจีนพี่แม็กไปก่อนครับ เอา ต้องปอมีเสียกับน้ำก้นไปครับพี่น้องครับ
เอาคือรวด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 แต่ว่า ทะเบียนขึ้นรวดรวดแต่ทะเบียน
จากใจจ๋า มาพี่
เอา
อยู่กันนานๆอยู่กันนาน
ขนมจีนพี่แม็กขวามือนะครับผม
ๆอยู่กันนานๆ อยู่กันนานๆ
นอนเบอร์รถทะเบียน
เอา
นอนเบอร์
ยังห่างอยู่เด้อครับ
หลับบ่ปลุกดิ
เอาไปเรื่อยไปเรื่อยลูกไปเอา
ขนมจีนพี่แม็กขวามือครับผม
ไปยืนหัวไปทีละยืนหัวไปทีละ
ท้องปอมีเสียสายมือครับ
ตกแล้ว
ซูมเบิ่งครับพี่น้องครับโอ้มันมืดเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยมันบ่โฟกัสเลยเบิ่งแต่เป็นหูบแสงเอานี่ละ
ไปแล้วบ้านนี่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
จากละจากละจากละ
ไป
หนึ่ง
มายืนหัวไปยืนหัวไป
32 กิโล420 บาท
เอาเสมอเสมอกันผู้ละ20 บาท
เอาผู้ละ
ไอ้เย่ผู้ละ20 บาทเด้อ เอามาไปยืนที่ละยืนหัวไปยืนหัวไป
ที่วะเห็นปะ
ยืนหัวไปที่
โอ้ย
ที่30ครับ
มาที่30วิผ่านไปครับ
ไปยืนหัวไปยืนหัวไป
โอ้เห็นแต่เป็นพ่อเป็นหูบแสงนะพี่น้องขอโทษขออภัยครับมันมืดครับ
ยืนหัวไปเรื่อย ยืนหัวไป
จ้อยจ้อยกูจะอยู่ไกลรักเอาเลยบ่
ครับ ขนมจีนแม็กน้ำห้างครับพี่น้องครับ
ยืนหัวไปนั่นละห้องยืนหัวเรื่อยยืนหัวเรื่อย
2 นาที
2 นาทีแล้ว
โอ้ยมันปวดข้อพี่น้องไอ้มือกระสัน
ยืนหัวไป
น้ำห้างครับพี่น้องครับ
ยับ
2,000ครับ2,000
2 นาทีผ่านครับ
ยืนหัวไป
ยับ
ยืนหัวไปเรื่อยยืนหัวไปเรื่อย
แล้วก็ได้แล้ว
ยืนหัวไปยืนหัวไปห้อง
ทางอยู่ดอก
โอ้ยยุงกระตอดพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยมันตบกัดแขนตบยุง น้ำห้างครับพี่น้องครับขนมจีนแม่ขวามือครับ ต้องความมีเสียกะรู้สึกว่าอยากงวกเบิ่งพี่เลี้ยงครับ
ยืนหัวไปยืนหัวไปเรื่อยยืนหัวไปเรื่อย
2 นาที 3ผ่านครับ
ยืนหัวไปยืนหัวไปไม่ต้องเฝ้าไม่ต้องเฝ้า ไปไปไป
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไฟบ่ตกไฟบ่ตก
ยืนไปงามๆ
เมาไปแล้วครับพี่น้องครับขนมจีนมีแม็กอะ
ไปเรื่อยไปเรื่อยห้อง ไม่ต้องไปเฝ้าแล้วลูก
เสียตาเบี้ย โอ้ยเสียตาเบี้ย
3,000ครับ
3 นาทีผ่านครับอีกนาทีหนึ่งครับพี่น้องครับ
ไปเรื่อยไม่ต้องเฝ้า งาม
เสียงใครองค์
ยับยับ
ของเคี้ยเสียบกับหน่วยรางครับ
ไปเรื่อยไปเรื่อยลูก ยืนงามๆไม่ต้องเฝ้า
เอากำหนาวะ เห็นบ่บางดาวมันไม่ถึงหอเปียก
<laughs>
ต้องให้กักเลย
ใส่สำคัญเลย
เอา
ก็มาให้
น้ำห่างครับพี่น้องครับ
เครื่องพัน
3 นาทีครึ่งผ่านครับ
หมอบเลย
30 วิสุดท้ายครับ
โทกันเพราะไอ้คืออื่น
หมอบตอนนี้บ่เสียเครื่องเดียวเลย
หน้าไปจับมันต้อง
อันนี้ใส่ทำไดบ้างหัน
ใส่สามขวดเต็ม
เพียงข้อบ่
นาว่าไปจับไปซื้อ ก็มาให้มาแล้วนี่
เรียนกันเกี่ยวนึงอยู่หันมา
10 วิสุดท้าย
แสดงว่าใส่ไอ้แกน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 
10 วิสุดท้ายครับ10 วิสุดท้าย
10 วิสุดท้ายครับพี่น้องครับ
ก็ขึ้นน้ำ
ผู้นำห่างพี่น้องครับ
4
3
3 2 1หมดครับ
หมดเวลาครับขนมจีนพี่แม็กกินไปครับ3นอนคุณนี่